โอเคนะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในเกม Friday Night Funkin' อีกแบบหนึ่งนะครับ มาร้องเพลงเลย ผมจะเลือกเพลงแฮงนะว่ามีคนจะมาปาทำไหม ไม่เป็นไร มีเวลาจะไม่ลด ฮีโร่บายดีกว่า เพลงนี้เลย โอ้โห คุณโรบอก
3, 2, 1, go!
มา มันมากเลย เฮ้ย ละ ผมจะปรับแสง แต่ละได้แล้ว ผมกลัวบอทจะสู้ผมได้ แต่ผมก็ต้องสู้บอท แล้วจะกดไปทำไมเนี่ย นี่มันมาก แม้กระทั่งบอทก็ยังกดเลย จบละ เกม เดี๋ยวนะ Z X 2 3 โอเค Z X 2 3หัวศูนย์ก็พอละ ไม่ต้องมีเสียงรำคาญ เกม ผมนี่ปวดหัวกับไอ้ลูกศรเยอะๆเลย
3, 2, 1, go!
ทุกคนผมว่า ผมก็จะใส่ชื่อเดี๋ยวนะ ID อีเซไปเลย โล ไป ผมขอ ถ้าอะไรก็ไม่รู้ใช้ไปก่อน มีบอยเฟนด้วยเดี๋ยวนะเสื้อฟรีไหมนะมิสเตอรี่ใช่ไหม ชื่อว่ามิสเตอรี่ผมขอเช็คก่อนนะว่าคนที่ชื่อมิสเตอรี่ เสื้อฟรีไหมเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะไม่ฟรี มันใส่มาแต่เสื้อมันใส่มาแต่กางเกงมันใส่มาแต่ เนี่ย มันใส่มาแต่กางเกง คนนี้ผมว่ามันน่าจะไม่เอาเบื่อคนนี้ เนี่ยมันชอบมาท้าผมอะผมว่า เฮ้ยว่าแล้ว ผมต้องหาเพลงก่อน
Three, two, one, go!
นี่ไป